สวัสดีครับ วิทยา Channel นะครับ มื้อนี้สิพามาวิดบ่อปลาครับ เป็นบ่อปลาหางนกยุงนะครับ หลังจากฝนตกมาหลายมื้อ น้ำก็เริ่มสิเริ่ม มันจะเริ่มท่วมบ่อแล้วครับ ก็เลยต้องเอาขันมาตัก ตักให้มันออก สิตักจักขันจั่งสิหมดน้อครับ ปั๊มดูดก็บ่มี ต้องเร่งตักอย่างเดียวครับ ตักมันจนกว่ามันจะหมดนั่นล่ะ ตักเสร็จแล้วก็ต้องมาเอาสาหร่ายออกนะครับ มันเป็น เป็นแหนนะครับ ตระกูลเดียวกันกับแหนแดงนั่นแหละ เอาออก มันหลายเกินไป ตักออก มีผู้ช่วยข้างข้างหลังนะครับ เป็นน้องถุงเงินนะครับ มาเลี้ยงไว้ในบ้าน เอาตักเอาประมาณส่ำนี้แหละ พอได้เห็นตัวปลานะครับ จะได้เวลาให้อาหารจะได้เห็นว่าปลามันมีจักตัว ตอนนี้เหลือน้อยลงแล้ว สงสัยสิถูกมีแนวมาลักกิน หลายหลายเหลือนิดเดียว อาจจะมีส่วนน้ำเน่า เลยเฮ็ดให้ปลามันบ่เหลือนะครับ